ตัวจริงเสียงจริงครับ อยากจะพูดอะไรก็ได้ก่อนเลย
พี่เดี๋ยวหยุดถ่ายก่อนนะผมเกรงใจพี่เขาเผื่อมันเป็นอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยขอคัดอะไรนิดหน่อยได้ไหมพี่
ได้
ครับ
ให้น้องเลยโอเค
ขอโทษของทีมงานด้วยนะครับพี่
ได้ เชิญครับ
ที่พี่ชอบเที่ยวที่เขาบอกกันนะพี่ผมดูแต่สมัยที่พี่แจ๊ดแซวพี่อะเที่ยวหมอนวด
อำเรื่องอะไรฮะ
เที่ยวหมอนวดอะพี่จริงไหมพี่
เขาอำกันน้องน้องรู้ไหมว่าแจ๊ดเนี่ยพี่เองก็เคยพาเขาไปเที่ยวมาด้วยนะตอนนั้นน่ะ
นี่พี่แจ๊ดก็ไม่เที่ยวมั้ง
แจงไม่อยู่ไง
ยังไงพี่
ใช่ป่ะ
ไม่มีนะพี่
ไปที่เมืองจีนน่ะ
ไม่มีผมติดตามพี่แจ๊ดอยู่อ่ะพี่ผมรบกวนเวลาแค่ไหนพี่ฮะ
7วัน
ได้
จริง
ผมขอจับมือได้ไหมครับ
เอาจับมือได้ฮะจับมือได้
เนี่ย สวัสดีครับขอบคุณมาก
พี่
ขอบคุณมากที่รักพี่
ผมถามหน่อยก่อนเข้าเกมจริงไหมที่
จริงดิพี่เองก็รักลูกรักเมียเนาะ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้ถาม
อะไรครับ
ที่
อะไรฮะ
จริงไหมที่เมียพี่จับได้อะ
เรื่องอะไรฮะ
ที่พี่พาผู้หญิงเข้าโรงแรมอะแล้วเมียไปดูกล้อง